คือว่าเขตนี้ก็ยังเป็น เอิ้นบ้านโพนสะอาดเนาะ ก็จะเป็นบ้านโพนสะอาดแหละ จะมีร้านค้าน้อยๆเนี่ยเนาะ ขายตามหนทางตามแคมทาง อยู่ขึ้นต่อไปก็เป็นแม่น้ำบัดอันข้างล่างอะนะ บ้านจัดสรรเขาจะตัดทางหนทางได้ดี ยามนี้ก็ แต่เฮือนก็จะเห็นก็จะดังไฟพิง โอ้บ้านใส่สวัสดเนาะ จุดศาลาเนี่ยมันเป็นศาลาของหม้อน้อย ของหมอชุมชน เล็ก พอขึ้นบันไดว่าข้างนอกน่าจะ สอบทางขึ้น ใช่ทางคลิป เดี๋ยวสอนมาขึ้นไปถ่ายวิวมุมสูงให้ทุกคนได้เห็นเนาะ เราก็จะไปทางนี้ได้ปะ ว่านี่เป็นบ้านนี้เป็นผู้อยู่ จะสอนหรือบ่ โอ้ วิวดี โอ้ โอ้ให้มุมสูงของบ้านเลย เป็นบ้านแค่ชนบทเนาะแต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่สูงของบ้าน เบิ่งเห็นดี งามเนาะไอ้เนาะแค่เดียวเนาะ ว่าไอ้เบิ่งเห็นวิวดีโอเนาะถึงไอ้เนาะ เออ วิวงาม เฮ็ดยังไม่ใหญ่ <laughs> เฮ็ดหยัง
ไม่เท่ามันอยู่ล่าง
ช่วยจากคนอยู่นี่น่ะ
มีแต่ผัวและเมียเนาะ
ส่งพ่อเมีย
เออ
อันนี้ลูกว่ะ
ล้าน
หลาน
แม่มันบ่มีพ่อก็บ่มี
เอาพ่อแม่ไปซะ
แม่มันตาย
แม่ตายแล้วพ่อดิ
พ่อมันพ้นไปเฮ็ดเวียกไป ฮอดอัตตปื้อพุ่น
เราบ่มาเลย บ่เฮ็ดเลย
ป้าไม่เท่าเบิ่งตัวนี้มันตีตลอดด่าตลอด
เราเอามาอยู่นำแม่เฒ่า เจ้านี่เป็นแม่เฒ่าหรือเจ้านั่นน่ะ
เออ เขาอยู่นี่ก็เป็นลูกชายเขา ลูกชายไม่เท่า เลยน้อง พ่อนี่มันน้องคำกลาง น้อง ลูกชายนี่
พ่อนี่เป็นน้องผู้นี้นี่
มันน้องคำกลางนี่แหละ ชื่อมันคำกลาง
คำกลาง
ทุกบ่มีหยังแหละ ขนมเราก็ยาก บ่มีผู้ ส่งเงิน พรพักเกินพัก2-3 แสน ปีหนึ่ง
น่ะ ปีหนึ่ง2-3 แสน ฟังกันฮะน่ะ
เออ
แล้วเขาห้องปล่อยย่างอย่างเงี้ย
มันว่า เราไม่เท่าว่าแม่เดี๋ยวนี้พังความเพิ่นเว้าน่ะว่าไม่เท่าไม่เท่า
<laughs> ที่จริงจะเป็นแม่ย่าเนี่ย
แม่ย่าเลย
เราปล่อยย่างเหล่านี้น่ะ อยู่ห้องปอดอ่ะเข้าโรงเรียนบ่
บ่เข้าบ่เข้าเรากึกปากมันบ่สวดปานใด
โอ้ปากบ่สอดปานใด
ว่า บวกตัวหนังสือก็ว่าตัวปอตัวย่อมันก็สดตัวข้อตัวโลหักบ่ปากนำเพิ่น แล้วพ่อแม่เขาก็สั่งสอนแล้วเราก็ปากหมด พ่อความลาวก็ว่าพ่อแม่ ความเราถึงก็เรายงมา
ได้แต่ว่าเว้าลาวบ่ได้เนี่ย
คันจิลิ้นคันจิปากก็ลิ้นนำกันโปเก่งสุด
โอ
จิ้หัวจิหยังเก่งสุด หักบ่สอดปานใด
หักบ่สอดดีเนาะ เราบ่เข้าโรงเรียนเลยเดี๋ยวนี้นะ
บ่มีผู้เบิ่งผู้รักษาไม่เท่าบ่เบิ่ง
เราจะบ่ได้เอาเข้าโรงเรียนเราไปนะไปให้นำเนี่ย
บ่ ไป
เฮ็ดให้อยู่หวะ
ไปให้ก็ไปนำบ่อยู่นำเพิ่นให้อยู่นำเพิ่นแล้วให้
เฮ็ดให้ยัง
เฮ็ดให้แหละบ่มีนา
เฮ็ดให้ยังเหรอปลูกข้าว มันต้น
ปลูกข้าว มันต้นก็ปลูก สลีก็หักปลูกก็ปลูกน้อยน่ะ
อ๋อ โอ้ ของเฮียนเนาะไอ้เนาะ
มัน
คนอยู่นี่ก็หลายคนเนาะนี่มันดิ้นเจ้าวะ เพิ่นเฮาอยู่
ดินเพิ่นลูกชายเขาบ่ใส่เงิน
อืมเขา
ดิน น้องพ่อเมียนะ
เออ
น้องพ่อแม่ พ่อเมีย
เขาอยู่น้ำเนี่ย
แม่นพี่น้องกัน
อืมพี่น้องกัน อยู่นำกัน เนาะ
ว่าซอกเงินกันซอกให้ ค่าราคาดินแล้ว
อืม
ลกมันลกหยัง ใช้ราคาดินนี่
เออ
นี่ก็บ่ กวงปานใด
เท่าได้เหรอดินน่ะแพงบ่
ว่าเจ้าของมันว่าจะเอา20 ล้าน
เออเราใช้ได้แล้ว
ยังบ่ใส่จักกีบ
<laughs> เอออยู่ไปก่อนหาเงินได้ก็ใช้เอาเนาะ
นะ
เฮ็ดจังกินหั่นน่ะมื้อเนี้ย
กินอันสิ้นหมู ลูกชายอ้อ
เออกินข้าวละกินข้าวเช้าละ
กินแล้ว
อ่า
แม่เฒ่าก็อยู่อุดมไซพุ่น
เจ้าน่ะ เออแล้วมาอยู่พี่เดินแล้ว
อยู่อุดมไซพุ่นเมืองลา
โอ้เมืองลาอุดมไซ
เมืองลาแขวงอุดมไซ ลูกนี่มาโทรมาห้ามแม่เฒ่านะว่าแม่เฒ่าเอ้ยลงไปเบิ่ง ลูกเฮาเด้เฮาสิไปไทยจังซี่ เฮาลงแล้วบ่ไป
อืม อืม
ว่าจะกลับบ่ให้กลับ บ่ฮู้น่าเช็ดเลยทางพุ่นก็มันลูกชายมัน จะว่าความหมดแล้วก็หักมีกินมีอยู่ มีน้อยหนึ่ง
อืม อืมมีได้แล้วเนาะ
ทางพุ่น อยู่นำจีนเอาจีนอยู่หม้อหั่นแนวได้
เออ
ก็ซอกขายจีน
อ่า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 
มีกินมีอยู่มีรถสิง
อ่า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 
รถจักร3 คันรถซิ่งหันคันหนึ่ง
อ่า
อันเฮ็ดให้ไถนาหามันผู้มันดอย
อ่า
และ เส้นทางรถเพิ่นตะลุไปไปมามา สอดหมด
อ่าอ่าอ่า
หักสบายแนวกินมีนอคมนอหวานนอกูด
อืม
แนวได้ก็แนวกินสบายทั้งคน
เออหากินง่ายเนาะอยู่พุ่นเนาะอยู่พี่เนี่ยซอกยากเนาะ
กินอันราคาเงินแท้ๆอยู่พี่
มีแต่เอาเงินซื้อเอาบ่อยู่พี่เนาะ
คันบ่มีเงินซื้อก็อดเท่านั้น
อ่า
ทางพุ่นมันกิน ลาซอกกินซอกกิน
อ่าอ่าเรากินได้เนาะพุ่นเนาะ
ทางค่ายได้ตัวฟานได้ตัว <coughs> หมูโตนนั่นก็
ฟานก็มีหมูก็มีเนาะอ่า
เอิ้นแต่ มีสัตว์หลาย
เอออยู่พี่
เอิ้นแต่คนอยู่เมืองหัน
อ่า
มาขึ้นตั้งกลางคืนเห็นไปเอา
อ้าว <laughs> อยู่พี่ซันบ่มีเนาะ
หมูก็เฮ็ดนั้นนั้น สิ้นยังก็ไม่นาน
อ่าอ่าอ่า
ไปเซ็นไปลมกันคักแหละ ซอกเอิ้นละเดียวแล้ว เอิ้นได้แล้ว ตัวยังก็มีหมดเอาอยู่บ้านนอก
ว่าจะพี่ถ้าซอกยากเนาะอยู่พี่เนาะ
ทางพี่สองยากกิน
มันบ่มีป้า
หนูก็บ่มีแล้วนี่หนู
พี่นะ
หมดเลยเด้
<laughs> ก็หอกกระแตก็บ่มีแล้วเนาะ โอ้
ลูกหาซอกยังนะ
ลูกมาถ่ายรูปนี่อยู่นี่เด้บ้านนี่เด้ ขี่รถลิ้น มาเลาะลิ้นเนาะได้เนาะ เอาขอบใจหลายๆ ขึ้นเลาะก่อนมาเบื้องบนนี้มันงามดีขึ้นมาถึงเงี้ย โอ้นี่ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึงเนาะวิวดีอยู่ อ่ะเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงแล้วนะ